ลาวมือละวันนี้
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิคกตูมค่ะ
ปล่อยกันแนวยันตกหมดพื้น
โอ้ย
ก็เลย
บ่ได้พันเลยมีแต่เน็บกับเน็บบาดนี้
เฮ้ย
ลืมแล้วบัดนี้
เลย
ลืม
ตื่นเต้น
ลืมแล้ว
แก้ไหมแก้ไหม
อาจารย์อยู่เคอร์
เอออาจารย์ไก่โพด
ใส่บ่ทันเคยเห็นนะครับอันนี้บ่ทันเคยเห็นเลยบ่แม่นอาจารย์พูดอาจารย์บุญ
ยังตัดผมอยู่มาหลับหยัง
แนวออกมันก็แม่ก็ใส่อันแรกก่อนแม่หรือใส่สองอันบ่อ๋อสองอันอ๋อ
แรกใส่สอง
มันลงกำเนาะ
มันบ่แม่นอาจารย์นั่นเนี่ยนะ
หอ
เรียนรู้คือเดียวนี่นะ
ขึ้นสูงสูงหอขึ้นสิ
เอาคนสูง
อย่าขึ้นอีกอย่าเถียงนะอย่าเถียงนะอย่าเถียงคุณครูนะอย่าเถียงคุณครูนะ
บ่บ่แม่น
เฮ็ดเป็นอยู่บ่เบะ
เอาลงต่ำกว่าตัวนี้เด้
มาเบะ
ตัวนี้เอาลงไปต่ำกว่า
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ยับลงไปซะก่อนเอาออก
มันเน็ตแล้ว
เรียนมือแล้ว
ไม่เน็บแล้วบ่
ถามแล้วหลายแล้วหลง
ตัวนี้เอาลงไปต่ำกว่าตัวพี่ ตัวนี้เป็นสูงตัวที่นี่สูงกว่าตัวนี้
อ่าสูงกว่านี้
ตัวนี้มันต้องลงมาพี่
แกออกไหม
เออว่าง่ายๆเนี่ยแม่เป็นลูกศิษย์
นักเรียนงงเลยนะเฮ็ดเป็นแต่คันหาคันหาน่ะ
โอ้ยขนาด
คันมักเบงน่ะ
โอ้คัน
เป็นอยู่มีเขาเว้าอันนี้มีเขาบ่
โอ้ยเราเฮ็ดซูชิ
คันมันเป็นกับหมุนกันมาจังซี่ล่ะ
บ่
ก็เลี้ยว
คนละอย่างคนละอย่างใด
คนละ
บ่
เอออย่าเถียง
อ้าว
ไปเลยเว้ย
ปาก
บ่ออกปากบ่ออกอย่าเถียงว่าซั่น
อ่านเอาสูงกว่า
เอาลงมาเออเออ
จือไหมมาเลย
อย่าเถียงเลยดิ
บอกแล้วว่าอย่าเถียง
อย่าเว้าแม่ว่าว่าสิบอกว่าบ่ให้เว้าว่า
มันแม่นจะบ่ถึงทางบ่จะหนิง
เออกันนี่นะของเพิ่นเออนี่นี่ต้องไปนั่นนั่นไล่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 กันตัวไป
วะ
อย่าซ่อโค
รีบทักเด้มันคือดี
โอ้เรียนทักเรา
ถอดแว่นแหน่ตาน่ะครูก็ได้คอยเบิ่งก็ยังว่าผิดอยู่บัดโอ้ยครูอะไรมุนบ่ละละตัวนี้นะ
ลองลองตัวนี้
อันนี้ลองเด้ออย่ามาใส่เด้อลองเด้อ
อันนี้ตัวลอง
แยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อน
มีเป็นแล้ว
ยังว่าบ่เป็น
มันผิดแล้วมันผิดแล้วเนี่ยนะลายนี่ลายลายพับตัวนี้นะลายพับตัวนี้ต้องอยู่ข้างมันจะซ้อนลงมาเรื่อยๆ มันไม่ใช่อย่างนี้นี่
เนาะ
ครับนี่ยังมาแน่นะมันนอกเออนี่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 
เขาแบบ
นี่มันจะสูงได้
ไปคนละทาง
ลืมคำลืมค
แม่น
คนละทาง
คู่อะไรเนาะ
อย่าเถียง
มุนบ่ล่ะเอาใหม่เถอะ
เอาไหมเอาไหม
เออนี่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 เห็นไหมนี่มันแตกต่างไหมนี่เห็นไหมนี่
ห่อบัดนี้
มันจะไปสูงกว่าได้ไงนี่นี่มันอยู่ลายเดียวกันนี่นี่ตัวนี้ต้องลงมาพี่นี่ นี่ก็แกะก็ต้องลงมาถึงซี่
ลายลาย
เออนี่
ลายอาจารย์ลายเลยสับสน
เนาะ
ทีนี้ก็แปะลงมาเรื่อยๆหลังลงหลังลงมาเรื่อย
อาจารย์อาจารย์ลายเราสับสนเนาะ
ตะกี้เราเฮ็ดเป็นอยู่เด้นี่ตัวเราเฮ็ด
ๆโอ้ยเป็นน้ำข่อยย่างมานี่ละมั้ง
ำอันนี้ตัวเราเฮ็ดบ่ครับ
เครื่องโฆษณา
นี่เพิ่นเฮ็ดรอบก่อนน่ะนี่ตัวนี้เด้เพิ่นเฮ็ดรอบก่อน
คุณแม่ไม่ต้องตื่นเต้น
โอ้บัดนี้ลุงมาโลด
อย่าตื่นเต้น
นั่นแหละเบิ่งหลายแห่ง มันบ่เป็นลงถีบเลย
เป็นสิเบ็ดยากกว่านี้ก็ยังนั่งเบิดมือเนาะ
โอ้ยสารติบเขาแห้งยากเนาะ
เออคือเขาให้ยาก
อืม
บ่เป็นก็เฮียนตัวเฮ็ดจังได๋
แม่น
บ่เคยเฮ็ดแต่เทื่อเฮ็ดแต่คันหา
เป็นยังไงคันหา
คันหาก็คันบ่บิ๊กนั่นล่ะคันน้อยๆ
เออคันละเขาจะเฮ็ดจังได
อันนี้ก็ลงมาอีกกับเบิ่งด้วยสายตาก็ลดหลังมาเนี่ยความสวยงามก็ลดมา
ว่ามันสิโค้งอีกแล้วบ่
บ่นี่
คือข้างล่างมันโค้งเด้
ดีเด้
อืมเอาไปตอมห่อนี่ไปห่อหักข้อมันไว้ดิดิหักข้อทักลงมานี่ดิ
อันนี้เราเพิ่นเฮ็ดได้ดอกตัวก้อนน่ะของเพิ่นเด้
เอาตัวนี้ห่ออีกนี่ห่อคือตัวแรกนี่แหละ
บ่แม่นหนีบซะก่อนบ่
บ่ครับกับห่อน่ะโอ้หนีบก็ได้ครับหนีบก็ได้ก็ได้หนีบก็ได้
นานไปผู้ใดช้อนไป
เนาะ
แล้วแหละนะคนบ่เคยเห็นเนาะ
เออ
ยันว่ายันว่า
สวัสดีค่ะย่าว่าบัดนี้
พูดพระเจ้ามาสวัสดีนะพูด
หวัดดีหวัดดีจ้ะความเฮียน
อันนี้นางพลอันนี้นะ
เน็ตล่มนี่
เสียมาเฮียนอยู่บ้านบ้านล่ะสิเอาอันนี้มา
อยู่นี่ปกติมาลงเอาอันนี้ก็ได้
ลง
นี่เออไฟ
ไฟอยู่บ่แม่
บ่มีไง
มันลง
บ่มีเหมือน
เฮ็ด แล้วจะมาให้นะ
เอาเซอร์แน่
มันลง
มันเป็น
ไฟก็ยังไม่ได้
ไม่ได้บอก
ปกติมานั่งอยู่นี่ก็คือได้ไง
ไฟให้
มันบ่ฮอด
มาดูเอาเหอะ
เป็นยังสิ
มันบ่เร็ว
ปกติก็มานั่งอยู่นี่แหละ
มันอยู่ไกลบ่เร็ว
แม่นอยู่นี่มาบ่ฮอด
อุ้ยเฮียนนั่น
อ๋อหมายก็อยู่นี่ไง หมายถึงว่าไฟอยู่นี่ไงข่อยก็มาลงอยู่นี่ตลอด แต่งวดนี่บ่ได้เลย มันบ่ขึ้นมาเลย คือไฟมันบ่ได้มีเลยเด้นี่ค่ะบ่ได้มีไฟมุมแม่แม่
อ่าแม่งามแล้วบาดนี้
ไฟดับไฟดับ
ยังไม่มีใส่ผลเลยยังไม่มีใส่ผลให้ปี
มันบ่ก็ผิดเลยนะ
ไฟดับเลยอยู่นี่นะ
อยู่นี่บ่มีไฟเนี่ยมันก็เลยบ่ได้ไงปกติเขาก็มานั่งลงอยู่นี่
เป็นอยู่บ่เบ้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เป็นแล้วล่ะเนาะ
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
บ่เป็นอะไรเป็นเบะคนบ่แห้งแล้ว
เสร็จแล้วเราเอาเอากะฮักกะฮัดเห็ดเนาะ
เออ
อากะเบะละเดซ่า
เด้นี่
เป็น Wi-Fi ตัวนี้
นี่เด้ตัวนี้แหละ
เบะก็เป็นแล้วล่ะเบะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ซูมเนาะเนาะไปซูมเนาะ
เดี๋ยวจะจอแล้ว
จะจอเล่ามึงดูเบะ
ตัวนี้ก็ต้องของฮันนี่ที่กกอกตัวนี้นะ
บ่ทันได้เป็น
ชื่อยังกับธนันบ่
อืมอยู่นี่เออปกติผมมาลงอยู่นี่แหละซื้อนี่แหละ
ชีวสุดบ่
คนละอันแล้ว
ธนันสีโกสีโคกเอ่อโคกสีสุพรรณ
อ๋อ
ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นหรือปั๊บปั๊บปั๊บ
เออเดี๋ยวก็เป็นครับ
เบิ่งในมือก็ได้
โอ้ยกระแจมัน อันงามคือจังมีมือสาวสำน้อยมันก็บ่แม่นแล้ว
แต่มันเท่เบิดนะว่าเฮ็ดน้ำติบก็ได้
อืมอายุสิบแปดสิบแล้วมันก็ธรรมดาแล้ว
อ่างามแล้วเออ
ถือกี่บ่
ถือครับถือ
เบิ่งในสร้าง
ถือครับพูนสร้างพูน
อันนี้สร้างยังนะสร้างเล็กสร้าง
อันนี้สร้างบอก
อันนี้สร้างตีอันนี้ตีอย่างเดียวเฮ็ดบ่เป็นจักอย่าง
แม่
ไปลุ้นลงอีก
ถอยลงอีก
เออ
เอาถอยลงอีกนี่เห็นบ่นี่เออนี่นี่นี่ต่ำๆนี่แล้วก็ห่อมันเลย
เดี๋ยวสิเอาเมื่อเฮียนอยู่เฮือน
เออพอดีเลยเนี่ย
ครับ ห่อบัดนี้อันเน็บ
เน็บ
เสียงามซำใด
แอปเปิ้ลเน็บตับนี่จ้ะเนาะ
อ้าวคุยเว้าซื่อๆเออ
หาเว้าซื่อๆบ่
แต่เปิ้นเน็บ
โอ้เว้าซื่อๆนี่เขาเบิ่นขี้คุยมันบ่
เออบ่บ่ได้กี่คุยได้เว้าซื่อ
เว้าซื่อๆอืม
ๆพันได้เป็น
เถียงเถียงกับเว้าซื่อๆ
เออ
แต่เปิ้นเน็บ
ย่าย่าย่าไปนั่งในร้อยพวงมาลังร้อยพวงมาลัยกับแอนไป
อ่านแม็กบ่เข้าซ้ำบัดนี้
อ่าน แม่ ก็คือกำแห้งโพดบานนี้
กำคอยโพดมันบ่เข้า
ค่ะ
บ่มัน
เดี๋ยวกำคอยโพดมันบ่เข้ามันฆ่าลูกมันนี่นี่กำมางอมันนี่กำคอยโพดเฮ็ดแห้งๆออกแห้งเลยแม่เวลาเฮ็ดงานนั่น
โอ้ยแห้งนั่นแหละ
จะออมแห้งเลยแม่
ลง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 
กลับจังสิได้แม่
โอ้ยจนตื่นโพดพ่อเนาะ
เอามันก็หนาเข้าหนาเข้าก็ต้องเฮ็ดกระเพิ่มแห้งแล้วเนาะ
อันลงละบาดนี้
หาจิลงให้เพ้อก็ห่อคือเดียวล่ะ
บ่
กระพับจีบมาแน่เนี่ยพับมุมมาแน่เนี่ยพับมุมมันคือตัวนี้ไงนี่เออ พับมาแน่จีบมาแน่ เจอเย็นเย็นๆจะเจอฮ้อน
เอาก็เจอเย็นเย็นๆ
เออ
มันน่ะหลงทาง
เออก็เจอเย็นเย็นๆจะเจอฮ้อน
มันหลงทางเนาะมีหลงทางนำบ่เบะ
พับนั่นลืมกี่นะพับนั่นลืมอ้าวไปไหนบาดนี่เอาเอาเอาบาดนี่
อืม
ลืมเบิดเด้อบาด
เอาลืมเบิดบาดนี้
นะ
สร้างติมาติแล้วลืมหมดเนาะอย่า
จังซี่บ่
เออ
แน่นี่บ่
โอ้ยบิดงิงเบิด
อืมเอา
เออ เอออืมนั่นละเออ
โอ้ทำเป็นแล้วย่าทำเป็นแล้ว
โอ้ น่านวันนี้งามซ้ำใด
เนาะ
เอ้ย
อ่ามีคนย่องแน่เนาะโลด
เอาก็ธรรมดา
เรียปั๊บเลยดิ
นี่
เอาแห้งได้ตื่นเด้
คันเขา
ละหลงทาง
คันเขาบ่เออเนาะนะมันหือจะเบาหลายเขาว่า
น่า
เออ
อันรุ่นนี้บ่
แม่นพูดแล้ว
น่า
เอาจนมันห้องโอ้ยโอ้ยพูดโลด
บ่งามก็งามเอาหั่นตัว
นั่นอย่าบานสั่นแม่มันต้องงาม
งามแล้วยังทอบ่โค้งลงเท่านี้เนาะโค้งนี่ลากเขาก็สิโค้งลงแบบ
เออ
นั่นล่ะสิเอามาเบิ่งล่ะเฮียนบาด
นี้ โอ้ ยงามเลยเห็นบ่
ต้องสมาธิ
อ่า
ต้องสมาธิ
ใจ ตั้งใจสมาธิมันจังงาม
ต้องใส่สมาธิ
เออต้องใส่สมาธิ
วันนี้เฮ็ดลูกเฮ็ดลูกให้เพิ่นเบิ่งนะอ่าต้องเฮ็ด
ให้ขอไปไทยให้ไทยสวนก่อนเด้อ
เออ
ครับ งานถนัดก่อนเนี่ยงานบ่ถนัด
คุณลุงไปร้อยพวงมาลัยไป
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ไปเบิ่ง.